ตายไหมเนี่ยต้า
ต้าอะไรมึงไม่ช่วยกูอะแล้วมึงไม่ช่วยกูอะต้า ไอ้เหี้ย
เอาเลย
เหี้ยบอกมาแล้ววะ
เดี๋ยว
เชี่ยหมอกมาวะ
พี่เอาแบบหมอกมาเหรอ
ฮะ
เอาแบบหมอกมาเหรอ
เอาเล่นด่านยากอะ
เอาวะเล่นด่านยากวะต้าเอาวะ
ว่า
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยถ้ากูหิวข้าวมากๆว่ากูต้องกินพวกมึงแล้ววะขอโทษจริง
ไอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนกินเลยตามสบายเพื่อนแต่มึงต้องมากินคุณ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เลสคิว เออพี่อยาก
เอาไปชุบเหรอ
ใช่เหรอ
Rescue Claw เว้ย
อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
เอาไปเกี่ยวเอาไปเกี่ยวเอาไปเกี่ยว
เอาไว้ดึงเหรอเอาไว้หยิบเหรอ
เอาไปดึงเพื่อนมั้ย
แอปเปิลเขียวนี่กินได้ป่าวะ
กูรอเกี่ยวอยู่กูรอเกี่ยวอยู่กูรอกูรอเกี่ยวอยู่กินได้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 
ไม่ได้ต้าไม่ได้ไม่ได้ แอปเปิลเขียวแดกไม่ได้ติดพิษไอ้เหี้ย
เหี้ยพีชไอ้สัส
มันต้องแอปเปิลเหลืองดิ
แล้ว yellow อ่ะ
ใช่สีเหลืองสีสีเหลือง
แต่เรียกว่าสีเหลืองอะ
อภาวช่วยหน่อย
เฮ้ยเพลงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครมาเกา
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กีตาร์วะ
มาดิ
เฮ้ยใครเกากีตาร์วะ
เฮ้ยโอ้โหกูไปถึงแล้วลาก่อนเพื่อนบ๊ายบาย
กูเห็ดเนี่ยของดีเลยพีทมาทำเอาทำกิน
ไอ้นบมาเร็วนบ
ไอ้กบไอ้เหี้ย
ฮึบ ฮึบนภัสนภัส เรียบร้อยเย็ดแม่
พาช่วยด้วย ตามมา
กูเลย
มองหน้ามองหน้าตามองหน้า
ช่วยด้วยช่วยด้ว
ตามอง
ย
ไอ้พีท
พีทพี
เว้ย
โอ้
ทเออ
ย
ไอ้เหี้ยมันไปป๋อเลยไอ้เหี้ยมัวไปป๋อเลย
เดี๋ยวมันมันโซโล่อะไรเดี๋ยวคนเนี้ยเห็ด
กูจะเอามัชเมลโล่เก็บไว้หมดเลย
ไอ้พีทว่าเห็ดมันแซ่บปะอุ้ย มัชรูมพีท
โอ้เนี่ยไปโอใหม่แล้ววะ
เห็ดมันแซ่บเพราะว่ากูลองกูลองชิมก่อน
ว่า
เฮ้ยใครยังไม่กินคุกมัชเมลโล่อ่ะโดนเสกกูนะ
เฮ้ยของกูพี่ของกูเฮ้ยมันอร่อยอยู่เนี่ย
พี่เราไม่ไปกดรับของนั้นก่อนอ่ะ
อุ้ยเห็ดเห็ดย่างเนี่ยโคตรแซ่บอะพีท เออไม่แซ่บแล้วไม่แซ่บแล้วไม่แซ่บแล้วพีทติดพีทไม่อยู่เลยพีทช่วยด้วยช่วยด้วยพีท
อร่อยเฉย เองกูจะได้
พีทกูจะตายแล้วพีท
แหว เฮ้ยกูปิวกูปิวกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตาย รากา
กูแรงไม่มีวะ แรงกูจะหมดแล้วอะ
ไอ้ชมพูอะเห็นชมพูอะตัวนึง
ช่วยด้วย
ได้มียาปะมีมีที่ชุบปะ
ไม่มีตา
อันนี้มีที่ชุบปะอันนี้ก็ไม่มี
ไอพี่อยู่ไหนวะหามดิ พูดอะไรพี่พูดไป เฮ้ยตาระเบิดระวัง พูดอะไรพี่พูดไปกูหามึงอยู่
ไม่มีกล่องพยาบาลก็ช่วยไม่ได้เลย
ช่วยด้วย
แบกไปแบกไป ไอ้ต้ากูไม่มีแรงวะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยววะ
ช่วยด้วยลมแรงลมแรงมาลมมาแล้วลมมาแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยพีไม่ตายแต่เราตายไอ้พีท
โอ้เช โอ้ลมแรง
เอากูติดตัวกูติดต้นไม้ตัวกูติดต้นไม้
โอ้ลมแรงโอ้ยตาช่วยกูด้วยตา
เฮ้ยเจอก่อนแล้ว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 
แต่กูจะไม่กลับไปกระเป๋าอ่ะ
เอ้ามึงไม่ได้เอามาเหรอ
เออไม่ได้มาเบรกยาพัดมา
คือกูจะบอก กูกูหยิบไม่ได้นะต้า
มี antidote
คือกูจะตายแล้วอะ
เฮ้ย antidote แล้วมี antidote แล้วมี antidote แล้ว biome เห็ดแม่งเห็ดแม่งแซ่บจริงเดี๋ยว
แซ่บดีเฮียโคตรอร่อยกูกินไปเมื่อกี้
ดึง ดึงเฮ้ยดึงเอ้ยกูติดพิษเต้มึง กินเห็ดสีอะไรเนี่ย
กูกินเห็ดย่างอะแม่งติดพิษไอ้เหี้ย
ตัด
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่ามัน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  regen ได้นะหว่า รอต้าก่อน
เฮ้ยลมแรง
ไอ้ต้าระวังต้าลมแรง
เรียบร้อยกูตายแล้วรอบนี้
เฮ้ยลมแรงทำให้เราบินได้นะเว้ย
เฮ้ยลมแรงฮะเราบินได้ไอ้ต้าบอก
แล้วมึงจะบินไปไหนอะ
ก็ลอยไปข้างบนไอ้พิษ
แล้วมึงจะบินไปไหนอะ
อันนี้อันนี้คืออะไรพิษ มัชรูมแบบอะไรไม่รู้อะ
อย่าอย่ากินเลยมันเป็นสีม่วงอะมึงอยากกินปะล่ะเฮ้ยลมแรง
เอามึงมึง มึงมึงกินไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูกินสีขาวไป
เฮ้ย เฮ้ยกูว่ามันของแซ่บเว้ยเอาไปกินเถอะ
สีชมพูนั่นคืออะไรอ่ะ
โอ้ energy
ระเบิดเหรอ
ได้ energy ว่ะ
ไม่กูกูจะไม่เดินไป ดึง ดึง ดึง
นภัสหน่อย
เฮ้ยลมเต้ที่เกาะเกาะที่เกาะที่เกาะ
เฮ้ยพีทเฮีย พีทพีทจับกูหน่อยพีทพีท เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นพิษเหรอวะ กูไม่รู้แต่กูไม่มันมันดูหน้าไม่ค่อยน่าเข้าใกล้เลย
เฮ้ย อันนี้คือเฮียอะไรนี่ ฮะแพลตฟอร์มเหรอ
เฮ้ยลม
ในกูอยู่ในหมอกที่มีหมอกสีชมพูอ่ะ
เฮ้ยลมลม
เฮ้ยว่าหมอกสีชมพูมันเป็นอะไรวะลองมาพิษ
ไม่เป็นไร
ได้เหรอ โอ๊ย
เฮ้ยลม
โอ๊ย
เรียบร้อย
โดนอะไรอ่ะโอ้ยอ๋อระเบิด
เฮ้ยระวังระเบิด โอ้ตัวกูหนักเกินว่ะเพื่อน
โอ้ยโอ้ยติดพิษ
แล้วเราก็ไม่ยอมแพ้
ทางไหนทางนู้นเหรอ
จะไปเรียนร้องเพลงอันนี้กินได้ปะวะเตะ
อันนี้กินไม่ได้พิษ
โอ้ fuck
เต้เต้เต้เอาหลังคามานี่ดิ
ใช่
อย่างฮะ
เฮ้ย
มันอยู่กับกูนะตา โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเต้โอ้โหไอเต้โอ้โหไอเต้โอ้โหไอเต้
โอ้ย โอ้ ย
เต้มาฝั่งนี้
เอ้า
เต้มันตายไปแล้วจ้ะ เอาเฮ้ยยังไม่ตายวะ
ทางนู้นเหรอ
ออกไปทางซ้ายไปทางข้างล่าง
เจลไลฟ์ไอเต้มันติดพิษปะเนี่ย
อ๋อนิดหน่อย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยมันคือสถานพิษจริงด้วยจอยพิษ
อันนี้คืออะไร
ไอ้พวกมึงรีบขึ้นมา
แล้วไอ้ต้าไปไหนวะ
ต้าอยู่ข้างบนนะ
ข้างบนหัวมึงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีแรงอะไรแล้วน้อง
ไอพีท
ขึ้นทางนี้เออขึ้นทางนั้นน่ะ
เฮ้ยต้ากูเหนื่อย ต้า เออ
ผีผีเร็ว
เรื่องเก็บของอยู่
เอ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยจับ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  จับกูทีจับกูทีจับกูที
<laughs>
เต้เต้วางน้ำเขาดิเต้วางน้ำเขาดิ
โอ้ย
อ่ามามา
เป็นสไปเดอร์แมนอ่ะกูเป็นสไปเดอร์แมนทำอะไรต่อ
เอา
มันไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่เฮ้ย
เฮ้ย ตื่นมาแล
เฮ้ย้
วเดี๋ยวภาพมีชีวิตแล้
เอ้ ย
ว
อันนี้ต้องโดดขึ้นไปนิดนึงนะระวังนะเว้ยมันสไลด์ลงมานะเว้ยถ้ามันหยอดเทิร์นหลังก็
ปล่อยแปลกอะ
เฮ้ย
มา
เฮ้ย ไปทีละคนนะไปทีละคนนะเฮ้ยลม
เฮ้ยลมโอ้โห โอ้โหลม
เฮ้ยเฮ้ยตาลมตาลม
ไอ้นภัส
ลมส่งลมส่งลมส่ง
ไอ้มาตกไปเลย พามานี้เต้มานี้
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินปะ
เต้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 
เฮ้ยตาตาตา ตาตามองมอง
เฮ้ยไม่ขึ้นนะ
กดคลิกกดคลิกก่อนปีนก่อนต้องปีนก่อน
โอ้ขึ้นแล้ว
เบียดกู
อ๋อเนี่ย
เอ้ากูขึ้นมาทำไมเนี่ย
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้ม
เฮ้ยเฮ้ยลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พัด
เต้
ไม่ให้ทางนะพัด
ไอ้พัดมึงหิวไหมเนี่ยมึงมึงเอาอาหารป่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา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 
กูส่งอาหารให้เอาป่ะ
เต้เต้เต้
เฮ้ย มองกูคลิกซ้ายมองกู มองกู มองกูนภัสมองกู
เต้เตรียมตัวเตรียมตัวรับเต้เตรียมตัวรับ
เฮ้ย
ไอ้เต้นวัดอ้วน
เฮ้ยนะพัดละ
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ
เชี่ยพูดกูง่วงอยู่เลย
หมอกเหรอ
อุ้ยอุ้ยบินลงไอ้บิน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูตกไอ้เหี้ยบินบิน
เฮ้ย กูขึ้นไปกูขึ้นไป
เต้
สวย
เออไปต่อไปต่อพยายามไป
เต้เต้วานพัฒน์เต้วานเต้วานพัฒน์วาวานพัฒน์วานพัฒน์วานพัฒน์
มาแล้วมาแล้ว หรือมันหรือมันแดกหรือมันหรือมันหรือมันแดกน้ำไม่ใช่
เฮ้ยได้ยินหนมแล้วตื่นเลยวะ
โอ้ยเฮียแล้วกูไม่มีเลือด
น้ำมันนี่วะ มาครับมา
ลมส่งลมส่งลมส่ง
ระวังนะ
เอ้ยได้ไหมเนี่ย ไอ้พัด
แรงไม่มีแรงไม่มี
มึงปีนมึงปีนมึงปีนตรงนี้ปีนตรงนี้ปีนตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เออแล้วก็หันมากูนั่นแหละ
โอเคมา
เฮ้ย
มาเทกันเข้ามาทีละคน
เฮ้ย
เดี๋ยวพัดอย่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพัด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 
เฮ้ย เฮ้ย
มีแรง
เอาสัตว์เอาไหนดีอะ
เฮ้ยลมปะเนี่ย
ไปลง
ลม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 ตัวนี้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 
ลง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 
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ก็เอาก่อน
ไอ้เหี้ยกูเริ่มหิวแล้วมาตัวกู
นี่
ทำไมกูมีอาหารอยู่ด้วยข้างหลังวะ
เท่าไหร่วะ
ไหนมีอะไรมีอะไรกินบ้างดูนะ
นี่ทำไมทางนั้นวะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเดี๋ยวมันมันจะโดนหมอกอะดิไหววะ
ไอ้ฝุ่นแดงๆเนี่ย
ไม่มีทางเลือก
เออ ฟาดดีๆเพื่อนดีๆหน่อยดีๆ
เชี่ยแล้วหมอกมาแล้ว
พี่คอยช่วยต่อเดี๋ยวกูขึ้นไปต่อ
ไม่ต้องช่วยนะพัดวะเพราะมันไม่มีแรงอะ
เหี้ย
ทางนี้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 
โอ้โห อุ้ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่ากิน เรียบร้อยติดพิษไอ้เหี้ย
เฮ้ยล้มล้ม
เฮ้ยล้ม
เต้มันไปแล้ว
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยล้ม
เต้นะครับมันไปแล้วเต้นะครับมันไปแล้วเต้นะครับมันตายไปแล้ว This motherfucker I'm telling you man ต้องแบกไอ้เหี้ยนะครับไปยังง่ายกว่าอีกเอา
ไปด้วย
ระวัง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 ระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
เฮ้ยระวังระวังระวังระเบิด
<laughs> เต้า เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยว่าเราภาพหลอนแล้ววะเกิดเกิดการหลอนแล้ววะเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ใครมาอีกคนนึงอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะมึงมึงเห็นใครบ้างสีส้มอ่ะ
เออกูเห็นกูเห็น
ทำไมไม่คิดกูร่วงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมันมันไอ้เหี้ยมัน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 มีเหตุตามติดตัวตามมาเร็ว
พีทพีทพีท
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
พีทรอพีท
ตามองตามองตามอง
ตามมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เหลือเลือดแล้วเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ยล้ม
อะไรอ่ะ
ลงลง
ใครอ่ะไอ้เหี้ยใครมาตีกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมา ตามมา ตามมาตามมา
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยมันปีนมันปีนกันมันปีนอยู่ข้างหลังมึงแล้ว
ไอ้ตาตาอยู่หลังมึงตาเอาลงมาละ
ไอ้พีทไอ้พีทไปแล้วไอ้พีทไปแล้วไอ้เหี้ยใครวะน่ะ
ที่มันใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพีท
ไปติดหมอกเฮ้ยอะไรตัวตัวอะไรต้าต้าตัวอะไรข้างหลังมึงต้า
จะร่วง
เฮ้ย
ต้าไอ้เหี้ยต้าตาย
ดวง ดวง
เฮ้ยอีดวง
ไอ้เหี้ยดวงดวงไอ้เหี้ยดวง
ไอ้พีท
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดวง มันไปไม่ได้
เลยยี่ตา
ต้ามันมันหลับแล้วพีท
พีทพีทพีท
เหี้ย
ไอ้ต้าโดนดวงอะไร
จะไปแล้ว
เอ้ ย
ไอ้ต้า ไอ้ต้าโดนดวงอะไรต้า
เฮ้ยดู
ไอ้ยดวงดวงมาหนีหนี
อันนี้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 
กูปาของใส่มันได้ปะ
เต้มาก่อนเต้มาก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
วายมาไม่ได้ดิ
เฮ้ย
วายมาไม่ได้มาไม่ได้แค่เฮียแล้ว
ไอ้พีท
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
สวย
โอ้โห
คิดดูโรคจิตไอ้สัตว์ดูโรคจิต
พี่ เต้ไม่น่าอยู่นิดเดียว
กูเด้ง กูเด้ง แล้วกูเด้ง แล้วลมมา
เฮ้ยตาล้ม
แล้วลมมาตายหรือเปล่า
ตาล้ม ไอ้ตา
เฮ้ยเต้เต้เต้ล้ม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 ไอ้เต้
ไอ้ตา ไอ้ตา
เกือบตายเหี้ยเกือบ
สวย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  เหี้ยตัวเอ้ยโอ้โหไอ้พี่
เฮ้ยระเบิดโอ้โห
โอ้
ไม่มีภาพเลย
มันตายยังวะมันยังไม่ตายเลยเนี่ยตา
ยังไม่ตาย
ต้ามันยังไม่ตายเลย
ต้องเอาอะไรให้มันกินอ่ะ นั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยมันหลับไปแล้วไอ้เหี้ยมันหลับไปแล้วดูดิ
เฮ้ยมันตายไปแล้ววะ
เออเก็บไว้อะไรเลยโอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อีกาอีกาอีเว้ยไอ้เหี้ยผมตะพับติวไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเสียง เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผมตะพับติวไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยล้ม
เอ
เฮ้ย
ตดน้ำมันฟิวไม่ไกลไอ้เหี้ย ไอ้ยี่ไม่แตกไอ้ไม่แตกไอ้ไม่แตก
ไอ้พี่
เจ็บป่ะทำให้มันง่ายเลย
วู้ฮู้เออ เออ กูยังไม่ตายอีกกันเนี่ยไอ้ยันแม่วู้ฮู้ เออ
เอ้ย เอ้ย
อัสสลามุอะลัยกุ
เอ้า
มเอ้าไอพีทไม่ตาย ฮัลโหลพีท
เอ้าสวัสดี
เอ้าไม่ตายได้ไง
สวัสดีทุกคน
มึงกลับมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
พี่อะไรพุ่งไป
ไอพีทไม่ตายได้ไงวะ
ทราบแล้ว กูรับทราบแล้ว กูเกิดได้ว่าสิ่งนี้เต้ อุ้ย
ไอ้ผี
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เอาเฮ้ยมันเด้งมาเอ้ย รู้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
คือศพศพกูเองพีท เอ้ยเอ้าไม่ตายได้ไง
เอ้า อย่าเพิ่งสติอย่าเพิ่งหลุด
เออ
เอ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วตื่นแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ยี่มึงตายยากอย่างไรไอ้สัส
ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยตายแล้วอันนี้ตายแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ตายแล้วของหนัก เฮ้ยไม่ตายวะ
เฮ้ยมึงมึงมึงบั๊กวะเนี่ยไม่ตายสักทีวะเฮ้ย
อย่าเพิ่งกูยังรอดอยู่
เดี๋ยวรอไอ้ตายแล้วตายแล้วเออ
กูยัง Pray the Lord
แล้วมึงก็เอามา เอามาหมดเลยนะ
ทำไมเมียเผาเตะไปที่มึงเลยวะเต้มึงเอาออกไปบ้างดิ
ไอ้เจอไอ้เหี้ยมึงเอาออกไปดิ
เอา อาหารเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมเนี่ย
เต้ไม่ถึงกันบอกก่อนเต้ไม่ถึงกันเต้ไม่ถึงกันเลยนะพัดกูยังไม่ถึงกันเลย
พัด ช่วยด้วย
น้ำยาวแล้ววะ
กูพยายามอยู่ ไอพีทและพีทกูไม่มีเลือดแล้ว
เฮ้ยมึงตกลงมากะเฮ้ยมึงตกลงมานี่เลยเหรอ
เออ เฮ้ย
ไอ้นภัส
เอากูไหลพีท เออ
เต้ตายเหรอ
ตายเลยเต้หน้ามือไปแล้ว ฮึบ เฮ้ยนภัสเจอยาแล้ว
โอ้ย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 มันทิ้งทิ้งเหี้ยอะไรน่ะ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ Energy Drink ว่าสดไปดิเฮ้ยไอ้เต้เดียวป่ะเออว่ะ ช่วยกูดิช่วยกูดิช่วยกูดิเฮ้ย เฮ้ยนภัส
เอ้ย
เฮ้ยนภัส
เออ
เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน
นี่มาไงอ่ะ
แต่ว่า เลือดเอ้ยเออเออ
เฮ้ย
เออเจอกันเพื่อน
เฮ้ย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 
เออแบกแบกกูด้วยแบกกูด้วย
เฮ้ย แปลกเออ มันมันมันตื่นขึ้นมาทักทายเราแล้วมันก็หายไปเลยมั้งเฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าทำไมมันถึงตื่นขึ้นมาเว้ย
เฮ้ย
นี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูตื่นกูตื่นมึงให้กูกลับไปนอนเถอะ
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะหันหลัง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 เดี๋ยวกูให้มันกลับไปนอนหันหลัง
ยังวะยังไม่เต็มวะ
เต้แต่พิษดิแต่พิษดิ แต่พิษข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเออแบกกูด้วยเพื่อนแบกกูด้วยเออ
พี่หมอกมาแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่มันหมอกมันเป็นหมอกเพราะมันสุดขอบแมปเว้ย
มีอะไรบ้างนะครับ
นม เอาเต้มากินนมดิพีท
มันอยู่อย่างเงี้ยไปแหละ
นมนมไม่หายนมนมไม่หายนมไม่หาย
เฮ้ย เฮ้ยพิษหมดพิษหมดพิษหมดแรงแรงกูเหลือนิดเดียวเอากูลงไปนอนทีเอากูลงไปนอนทีแบกกูหน่อยแบกกู
เต้มกระโดดลงมานี่กระโดดสูงอะจากจากตรงเนี้ยก
เออวะ
ระโดดลงไปเนี่ยแอ่งเนี้ยแอ่งเนี้ย
พิษโชคดี ไม่ได้อีกโอ้โหไม่ติด
ที่ผายเลยเรียกกูต้องทิ้งไว้หรอวะเตะ
พี
เอาที่กระเป๋ามา
เอากระเป๋าไปพีทลาก่อน เอาละไปขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชุบกูด้วย เออ
วางวางกระเป๋า วางวางกระเป๋าเราดิวางกระเป๋า
เออเออเออ กูหลับ
เอาแล้วกระเป๋าหายไปไหนอ่ะเฮ้ย
กระเป๋าบักไปแล้ว
เต้กระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้กระเป๋าไปไหนไม่รู้กูถือแล้วกูหลับไปเลยอะ
โอ้ god
โอ้เฮลนะ
งั้นก็โชคดีเต้
กระเป๋าหายไปแล้ววะ
กูไปละ ยี่สิบเก็บมาไม่รอดหมดเลย
เฮ้ยเอามาเอามาเอา
โอ้รีมาเป็นโลดีๆข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไร
พิษม่วงอะดิ
เอ้ยพิษพิษพิษโมพิษโมมันมันหายเฮ้ยโอ้โ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ห
ล้ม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 
เว้ยกูไม่กลัวกูเดินสู้มาดิ
กูเดินสู้ดิ
มาดิ มาดิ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 
เหี้ยออกกำลังกายเหี้ย
ลองค่อยๆมา
เอาต้นไม้มาเต้เอาต้นไม้มา
เฮ้ยล้มล้มล้ม
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อยู่ข้างใต้มันปีนมามันปีนมามันปีนมาป้า
ไอ้พีท
เออวะ
เต้ปีนมา
พีทไอ้พีท
ไม่
เต้มันโดนซอมบี้
โอ้ย
มันโดนมันซอมบี้
กูจะตก
ซอมบี้ปีนมาได้เต้
ไอ้ยี่ฟอมบี้มันปีนได้ไง
พีทกูจะพีทกูไปไม่ได้ พีท อ้า
โอ้ยกูไอ้ยี่ฟอมบี้ไม่เอากูลงมาข้างล่าง
ต้า ต้าเห็นเชือกกูไหมเห็นเชือกกูไหมมองขึ้นมาเห็นเชือกกูไหมเต้เห็นไหม
เห็นกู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 เห็น
พี่ลงมาอีกได้ปะลงมาอีกได้ปะ
เห็นใช่ไหม จับได้ไม่ได้แล้วหมดแล้วตันแล้ว
ไม่ได้อยู่มั้งพีท ได้ปะ
ถึงของมึงอ่ะ
ไอพีท พีท
มันอยู่ไหนมันตายแล้วเหรอ
อยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยล้มล้ม
ไม่ล้ม
เต้ล้มล้ม
โอ้ยโอ้แล้วกูแรงไม่มีโอ้โหทีม เออ
ตายอีกแล้วทุกคน
เฮ้ยไอ้พัด โอ้ยเป็นไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพาซอมบี้ซอมบี้อยู่อยู่ใต้ตีนมึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาซอมบี้ ซอมบี้อยู่ใต้ตีนมึง
มาปีนตามมึงอยู่นะพัดปีนตามมึงอยู่ข้างหลังอ่าขวาอ่ามันมีกล่องอยู่ เฮ้ยลมลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละข้างหน้ามึงเลยนะพัดต้องไปฝั่งนี้เออฝั่งฝั่งที่พวกมึงมองกันอะด้านขวา ขึ้นด้านขวาขึ้นด้าน
เฮ้ยอันนี้ปีนได้ว่ะ
อุ้ยด้วงไอ้เหี้ย
ขวาขึ้นขวา
เฮ้ยดูดู
ด้วงด้วง ไหนวะ
ตาลงก่อน
ไหน
เฮีย อ่าข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ่าตรงไปแล้วก็โดดขวากระโดดแล้วก็เกาะด้านขวา แล้วก็ปีนอ่าฝั่ง
เฮ้ยแต่กูมี grappling hook อยู่นะเว้ยอย่าอย่าใช้ปะ
ไม่อยากไม่อยาก
เพราะว่าตัวเนี้ยน่าสนเลยนะ
ไม่อยากไม่อยาก
grappling กูใช้เลย
กูปีนมาด้วยตัวเองไม่ได้เกาะใครปีน
เฮ้
นะ
ย ได้วะนภัส ต้องด้านซ้ายว่ะ
คิดอะไรมันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ได้แล้วเฮ้ย เชี่ยพักโคตรเซียน
สะพาน กูตาย
มองพี่มองมอง
เฮ้ยไอ้ต้าเดี๋ยวกูหย่อนเชือกเดี๋ยวกูหย่อนเชือกไปแล้วมึงแล้วมึงแล้วพอพอถึงพอมึงปีนถึงตอนไหนให้มึงจิบเชือกเลยได้ไหม พี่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  กดเกาะกดเกาะมองกูมองกูกดเกาะแล้วมองกู
โอ้ โอ้ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยแล้วตอนนี้ไม่มี
เฮ้ย
grappling hook ให้ยิง
ซอมบี้
นี่ไงอยู่กับมือกูเนี่ยไอ้สัส
หรือไปทางซ้ายอ่ะไปทางซ้ายไป
เนี่ยแกไปหก
มันยิงไปแล้ว
ไปทางซ้ายเลยกูยิงไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยแย่งกันปีนเอาแย่งกันปีนเอาเอาเอา <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นเห็นควันแล้วเห็นควันแล้ว
ที่หมายเกมเป็นฮุกต้องใช้ตอนนี้วะ
เหี้ยสูงจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงสูงมาก เฮ้ยตรงต้าถึงวะพิษ
ไปทางขวาขวาถึง
ต้ารอรับเฮ้ยต้าล้ม
เฮ้ยล้ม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้ต้ามันจะปลิวตามลมไปแล้วต้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 พี่เต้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 
ต้าวิ่งไปต้าวิ่งไปต้าวิ่งไป
เต้เต้เต้
เอาไอ้ต้าล่วง
เอาเอาเอาแล้วแล้วกูล่วงเอาหมด
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เย้
เกินเช่
เย้รอดแล
เย้
วเย้ไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยเย้
้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแบบแบบไหม
น้ำแข็ง น้ำแข็งมาเดินไปสัตว์
อันเดิมมาเออน้ำแข็งอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรับไป โชคดีไปเลยกูต้องไปละ
โอเคเจอกันต้า ขอความเคารพ ขอเคารพก่อน โชคดี
สวัสดีครับผม
โชคดีครับโชคดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาดิ
<laughs>
เฮ้ยอย่าบอกแล้วไม่ถึงอะ ตลก ตลก ตรงนี้ไหล ตลก เฮ้ย
เอ้า
เนี่ยมันมันต้องใช้อีกอ่ะ
ในกระเป๋ากูมีปะไอพี่ในกระเป๋ากูมีลงมาเอา
ไม่แต่ไม่ได้ขอขอดูขอดู เชี่ยมันไม่ได้เว้ยเปลืองเว้ย
มา
เปลืองทางนี้มันจบเลยเว้ยเราจบเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยว เราจบเลยเนี่ยไปไม่ได้เว้ยมันมันต้องไปแถวนั้นอะ โอ้ยเหี้ยอย่างไกลทรายเฮ้ย
เฮ้ยหนาวหินเย็น
เฮ้ยมันเกาะตรงนี้ไม่ได้หินเย็นเหรอ
พิษจับก่อน
ตอนนี้กูมองเลยไม่เห็นเลยมันจะเอ้ยหายหาย
พี่พิษ
หาย
พี่พิษจับก่อนพิษพี่พี่พี่พิษ
เต้กูมาแล้วกูมาแล้ว เต้เต้กูมาแล้ว
คมคมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหหนาวต่อ
ไปขึ้นไปเต้ไปขึ้นไป
หนาวต่อ หนาวนิดนึงหนาวนิดนึง
เต้ไปขึ้นมาเร็ว
เอามาจับเลยจับเลย สวย
Oh my god. Say goodbye goodbye เฮ้ยอันนี้มันหินหนาวป่ะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าโอ้ยเกือบไม่ถึง
ยังไงเนี่ยพีทยังไงตรงเนี้ย
เฮ้ย เนี่ยมันต้องปีนมาตรงเนี้ยมันต้องปีนมาตรงเนี้ยมันต้องปีนมาตรงเนี้ย
<laughs> ออกกันแล้วแล้ว ดึงกู สวย
เต้มาดิไป
พีทมีหนีไหนปะ
ไม่ไม่ต้อง <laughs> แล้วไม่ต้องใช้เก็บไว้เก็บไว้เอาดิไปเอาดิไป แล้วมึงแล้วมึงกดไปที่ตรงนั้นไป แล้วมึงพุ่งไปเลยไหม เออเจ้าก่อไม่ได้ก่อ
เฮ้ยเอ้า <laughs> ทำไมมันเด้งกันนะ
ดูดูกูดูกูเรียกดูกู เอาตรงนี้นะกดตรงนี้มึงเห็นเห็นแดงสีแดงปะ
อ่า
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เชีย
แต่มันต้องรีบหน่อยเต้เพราะมันหนาวต้องรีบหน่อยเต้เพราะมันหนาวมาก
โอ้ยโอ้ย กูพยายามจะพิษ เออ เออ เฮ้ยอะไรอะ
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะโอ้ยน้ำร้อนเฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ยมัน ถ้าพายุหิมะมากูตายเลยเต้
ชิว โอ้ย ไหวไหวไหวพิษไหวไหวไหว นิดนึง นิดนึงพิษ
โอ้ย
อ้อขวาวะ <laughs> เหลือเป็นคนเดียว
กูรอดชีวิตกูรอดชีวิต
เฮ้ยนี่ไงไป
ใช่ปะ
ข้างหน้าเนี่ยครัวข้างหน้าเนี่ย
ก็ได้ปะ
นี่ยังไงควันข้างบนพิษข้างหน้ามึงเลย
Say goodbye goodbye goodbye
สุดท้ายก็
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
สุดท้ายก็ไปไม่ได้อยู่ดีเฮียหรือกูมึงสองคนต้องให้
แล้วถ้ากูมาถึงมันจะเป็นยังไงวะถ้าถ้ากูมาถึงมันจะเป็นยังไงวะ
ต้อง มันต้องรอมันจะรอเว้ยมันจะให้รออีกสองคนถ้าเกิดอีกสองคนไม่ตาย
เต้ดู เฮ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง ตอนตอนตอนนี้หลอดหลอดหนาวไอ้ตา <coughs> ครึ่งจอละ <laughs> มาละ <laughs> โอเคนะครับตายแล้วพี่
ตายแล้ว
ตายละเนี่ยมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกอันนี้มันไม่ได้เล่นกันแล้วแต่
เออไม่เล่นกันแล้ว
มันเดี๋ยวเคลียร์ไม่สนเลยเต้
กูนึกว่าจะออกไปเลยแล้วค่อยเข้ามาไอ้เหี้ย
ได้ไหมได้ไหม
เสือก <laughs> เสือกทิ้งไว้เป็นภาระพวกกูอีก
ก็ว่า เนี่ยจะเป็นจุดจบของเราแล้ว
ปักธงก่อน
เรามึงเสมอเด้ ฝากตรงไว้เด้ ง่ายเป็นจบของเราแต่กูขอบคุณสำหรับการเดินทางทั้งหมดนะ
โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนร้อน
แต่เราหน้าต้องตายแล้วแต่ เนี่ยจะเป็นจบของเราแต่ ลาก่อน ไกปู
ลาก่อนพิษ แล้วก็ฝาก
เฮ้ย
<laughs> ลาก่อนพิษ
เต้อย่าเพิ่งตา
ร้อนมาก
ย
พิษพิษดูกูลุยไฟพิษดูกูลุยไฟเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กูตื่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูตื่นนะ
เอางี้ด้วยเต้ เอางี้ด้วย
อะไรเพชร โอ้โห
แล้วกูจะวางสมบัติกูไว้ตัวนี้ไว้ ใครก็ตามที่หาเจอ คนนั้น คนนั้นคือผู้ชนะเต้
<laughs>
เออ backflip ไปดินี่กู backflip โชว์ กู backflip โชว์ กู backflip เออซาลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลาม เลกังกูเลย